อยน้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 อยยี่อาขี่ม้าเนี่ย เต็งเต็งเต็งกระโดดไงยกขาไงเต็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 งอ๋อแล้วแบงค์มีท่านี้ด้วยใช่ไหมจับสองมือ เต็ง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  อ่ะ ยี่ เต็งเต็งกระโดดด้วยเต็งอ่ะกระโดดไงเต็งเต็ง เต็ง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  หยุดนะอ่ะไปสู้ อ๋อกระโดดไงม้าแล้วแบงค์ขี่ม้ากระโดดไง น้อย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  พี่ น้อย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  น้อยน้อยน้อย ฮีอาขี่มาเอาลำนี่ดีกว่าลำสวดพลดีกว่า เต็ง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  เต็ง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  หันหน้ามาทางนี้ดิ นี่หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามางี้นี่นี่มีอย่างนี้นี่มีอย่างนี้นี่อย่างนี้อ่ะ อ่ะลำอ่ะ เต็ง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  เต็ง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  หันหน้าหาคนดูสิเว้ย อ่ะเร็วนี่หันมาหาแม่สิครับ อ่ะ อาขี่ม้าอี ร้องเพลงนะป่านไหนร้องเพลงดิไหนลูกร้องไง โอ้โหโอ้โหขี่ม้า เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ โอ้โหโอ้โห เอียง ไม่ต้องเอียงเยอะขนาดนั้นก็ได้ แล้วเมื่อไหร่จะนอนนะครับ นะ เป็นไร โอ้โหโอ้โห โอ้โห อือหือ อ่ะอ่ะ นอนยังอ่ะ หยุดนะ หยุดนะ หน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยนี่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 หน่อย นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย หยุดนะ ข้าบอกให้จะหยุด หยุดนะ หยุดนะดิหยุดนะ โอ้ อากาบด้วย กราบกราบกราบด้วยกราบไง อ่ะ ไปเออ ฆ่ามัน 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 มาฆ่ามัน ฆ่ามัน โอ้ เอ้ยโอ้ยเจ็บ แม่เจ็บอ่ะ มันเจ็บนั่นน่ะมันตีไม่ได้ เจ็บไม่เอาไม่เล่นแม่ไม่เล่นแล้วแม่เจ็บ ไม่ช่วยเลยโห ไม่เล่นแล้วเลิกเล่นแล้วดึกแล้วลูกนอนไป ควงด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห พอเถอะเลิกขี่ม้าเถอะม้าง่วงแล้ว